กลับมาอีกครั้งค่ะกับการแข่งขันที่ท้าทายกับหัวหินไตรกีฬานานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะโดยการสนับสนุนที่ดีอย่างต่อเนื่องโดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาทิเทศบาลเมืองหัวหิน บริษัท sports ไบซิเคิลจำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมส่งเสริมธุรกิจโรงแรมในประเทศไทย และอีกหลายหน่วยงาน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตามพระราชประสงค์ให้มีการส่งเสริม และพัฒนาการกีฬาในเมืองไทยนะคะ
ค่ะสำหรับความเป็นมาของการจัดการแข่งขันก็เริ่มจากเราบริษัท Sport Bicycle นะคะเราก็ร่วมมือกับทางชมรมจักรยานวังไกลกังวล แล้วก็เทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยค่ะเพื่อจัดการแข่งขันไตรกีฬานานาชาติ ซึ่งเป็นกีฬาที่รวม สาม กีฬาก็คือวิ่งว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานอยู่ในกีฬาเดียวกัน เป็นกีฬาที่ท้าทาย แล้วก็ได้รับความนิยมทั่วโลก แต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยเราเพิ่งเริ่มปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ สี่ ซึ่งเราจัดต่อเนื่องทุกๆเดือนสิงหาคมค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าค่ะงานนี้นะคะจะจัดขึ้นที่เขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ก็เริ่มปล่อยตัวกันตั้งแต่เช้า บรรยากาศการปล่อยตัวจะสนุกสนานมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจกีฬาประเภทนี้ หรือว่าคนในพื้นที่ใกล้ๆ หรือชาวหัวหินเนี่ยไปร่วมกันเชียร์ทีมไทย คนไทย แล้วก็นักกีฬาต่างชาติที่เข้าร่วมค่ะ
การแข่งขันที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการแข่งขันกีฬากลางแจ้งกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมไปทั่วทุกมุมโลกในขณะนี้ หัวหินไตรกีฬานานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจะเป็นการแข่งขันที่มีจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันมากเป็นอันดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยที่คาดว่าจะมีผู้ร่วมแข่งขัน ห้าร้อย คนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ และสำหรับการแข่งขันครั้งที่สี่นี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หมู่บ้านชาวประมง ริมชายหาดเขาเต่า ห่างจากตัวเมืองหัวหินไปทางใต้เพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้น เปิดรับชิงชัยทั้งเดี่ยวและทีม เพื่อชิงชัยเงินและของรางวัลกว่า สี่แสน บาท พร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ข้อมูลเพิ่มเติมคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท huahintriathlon ดอท คอม ค่ะ